สวัสดีเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ากองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยทุกๆท่านค่ะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนคนอกหักนะคะหลังจากที่ได้ตั้งตารอคอยซุปเปอร์ดีลของคริสเตียโนโรนัลโดว่าเขาจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะแต่ณตอนนี้ก็ทำเอาแฟนเรือช็อกไปตามๆกันค่ะที่ดีลนี้เกิดพลิกสายฟ้าแลบเมื่อโรนัลโดไปโอเคกับปีศาจแดงนะคะโดยกระแสข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดก็นับได้ว่าสร้างความฮือฮาและการรอคอยให้กับเหล่าบรรดาสาวกเรือใบสีฟ้าอย่างเราๆเป็นอย่างมาก เพราะตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีข่าวมาตลอดค่ะ ตั้งแต่ในด้านของเอเย่นของโดก็มาคุยและยื่นข้อเสนอให้กับแมนซิตี้และข่าวว่าตัวโดเองนั้นก็อยากย้ายมาเล่นที่แมนซิตี้ด้วย หลังจากนั้นนะคะก็มีข่าวลือว่าเรือได้ยื่นข้อเสนอไปให้โรนัลโดพิจารณาแล้วและทางโรนัลโดรวมถึงเอเย่นก็ได้เดินทางไปตูรินค่ะเพื่อเก็บข้าวเก็บของและอำลาเพื่อนๆร่วมทีมที่ยูเวนตุสหลังจากนั้นก็ได้นั่งเจ็ตส่วนตัวมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งตลอดวันนะคะแอดมินก็ติดตามข่าวสารทางทวิตเตอร์อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเรียกว่าเกาะติดสถานการณ์เลยค่ะจนช่วงเมื่อบอสเป๊ป กวาร์ดิโอลาของเราได้แถลงก็มีความรู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันนะคะกับถ้อยแถลงของบอสบอสบอกว่าพอใจกับทีมนักเตะชุดปัจจุบันนี้ส่วนเรื่องของโรนัลโดนั้นบอสได้บอกว่าคริสเตียโนจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าเขาจะเล่นให้ที่ไหนไม่ใช่แมนซิตี้ตัดสินใจไม่ใช่ตัวผมยังมีบางสิ่งที่ห่างไกลอยู่ส่วนทางด้านของฝั่งโอเลกุนนาโซชานะคะกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้พูดเป็นนัยๆว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าหากจะพาโรนัลโดกลับโอลด์แทฟฟอร์ดอ้าวแล้วแบบนี้มันก็แปลกละจนในที่สุดค่ะเรือก็ได้ประกาศยืนยันว่าได้ถอนทัพเลิกไล่ล่าโรนัลโดมาเสริมทัพเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าจบข่าวนะคะส่วนทางฝั่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาเปิดเผยอย่างต่อเนื่องว่าได้ยื่นข้อเสนอให้โรนัลโดตลอดจนกับยูเวนตุสเพื่อการย้ายทีมและสุดท้ายนะคะก็ได้ประกาศแถลงการของสโมสรอย่างเป็นทางการว่ายืนยันตกลงคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าในซัมเมอร์นี้นะคะแมนซิตี้ของเราได้นักเตะมาหนึ่งคนก็คือแจ็คกิลลิตเท่านั้นส่วนตำแหน่งของกองหน้าค่ะคาดว่าจะใช้นักเตะชุดเดิมที่มีอยู่ซึ่งตอนนี้ในตำแหน่งนี้ก็มีกาเบรียลเคซุสเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะและอาจจะดันเลียมดีแลบขึ้นมาเล่นชุดใหญ่แบบเต็มตัวนะคะหรืออาจจะใช้การเล่นในระบบกองหน้าตัวหลอกเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาก็อาจเป็นไปได้ค่ะก็จบข่าวกันไปสักทีนะคะสำหรับว่าที่นักเตะรายใหม่ของเรือใบสีฟ้าทั้งแฮร์รี่เคนและโรนัลโดแต่ก็ยังมีเวลาอีกสามวันนะคะจนถึงตลาดปิดและหลังจากนั้นก็ไปลุ้นกันต่อค่ะในตลาดช่วงหน้าหนาวเดือนมกราคมนะคะ ไปต่อกันกับข่าวดีกันบ้างนะคะ ก็ทำให้ชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะคะ เมื่อบอสเป๊ป กัวดิโอลาต้องแก้ข่าวโดยการยืนยันว่าไม่มีความตั้งใจที่จะอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราหลังหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ และข่าวเตรียมอำลาทีมก่อนหน้านี้ก็เป็นเพราะนักข่าวตีความกันไปเองนะคะ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบอสเป๊ปของเราจะอำลาแมนซิตี้หลังจากที่หมดสัญญานะคะ โดยสัญญาในปัจจุบันของบอสเราก็จะหมดลงในอีกสองปีข้างหน้าแต่กระนั้นกัวดิโอลาบอกว่าถึงเขาจะพูดแบบนั้นไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะออกจากตำแหน่งในอีกสองปีข้างหน้าเพราะตอนนี้ยังไม่มีเหตุผลให้อำลาทีมไปไหนเป๊ปก็ได้กล่าวในช่วงของการแถลงก่อนเกมนะคะบอกว่าผมไม่ได้คิดเรื่องที่จะอำลาทีมในอีกสองปีผมอาจออกจากตำแหน่งในอีกสองเดือนก็เป็นได้ถ้าผลการแข่งขันไม่ดีพอหรือสโมสรไม่แฮปปี้กับผมผมอาจออกจากทีมในอีกสามเดือนหรือห้าปีก็เป็นไปได้สิ่งที่ผมพูดก็คือผมจะพักสักหน่อยเมื่อเสร็จจากการคุมซิตี้มันอาจจะเป็นอีกเดือนสองปีห้าปีก็ได้ตอนนี้ผมไม่มีเหตุผลให้ออกไปไหนค่ะสำหรับบอสเป๊ปของเราก็ยังยืนยันด้วยนะคะว่าเควินเดอะบอยจะลงสนามช่วยทีมในเกมที่จะเจอกับอาร์เซนอลไม่ได้นะคะเนื่องจากว่ามีปัญหาเจ็บที่บริเวณข้อเท้าโดยเรือใบสีฟ้าจะเจอกับอาร์เซนอลที่แพ้มาในสองนัดแรกของฤดูกาลทำให้มิเกลอาร์เตต้าอดีตมือขวาของกวาดิโอลาต้องพบกับความกดดันอย่างหนักนะคะเป๊ปก็ได้กล่าวว่าสองเกมเองพวกเราเล่นมาสองเกมไม่ใช่ยี่สิบหรือห้าสิบนัดบางครั้งผมว่ากุนซือแบบเราๆก็บ้าที่จะทำงานด้านนี้พวกเขาเชื่อมั่นในตัวมิเกลเพราะว่าพวกเขาควักเงินเสริมทัพให้กับทีมทำไมไม่ให้เวลาให้ทีมมากกว่านี้เพื่อสร้างในสิ่งที่พวกเขาอยากจะสร้างล่ะคุณต้องการเวลาค่ะบอสเป๊ปก็ให้กำลังใจมิเกลอาร์เตต้านะคะอดีตผู้ช่วยของเขานั่นเอง ไปต่อกันข่าวต่อไปเลยนะคะ ประธานปารีสลั่นพร้อมคว่ำเรือเป้าหมายชนะทุกนัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัสเซอร์อันเคไลฟีประธานของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะก็ได้ออกมายืนยันว่าทีมของเขาพร้อมแก้แค้นแมนเชสเตอร์ซิตี้และวางเป้าหมายเอาชนะทุกนัดในการลงสนามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากทราบผลการจับฉลากเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะ ประธานของปารีสก็ได้บอกว่าแน่นอนนะว่านี่คือการจับสลากแชมเปี้ยนลีกมันมีระดับสูงมากเป็นการแข่งขันระดับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกมันเป็นเรื่องปกติหากเราอยากไปให้ไกลที่สุดจริงๆเราก็จำเป็นจะต้องเอาชนะทุกนัดรักษาสมาธิในทุกเกมแล้วก็ทำงานไปซิตี้คือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนที่สุดมีทีมระดับท็อปแต่เราก็อยากจะทำงานและพร้อมเอาชนะสำหรับแมตช์นี้นะแล้วเพื่อนๆเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไรบ้างคะประธานของปารีสมั่นใจว่าจะคว่ำเรือนะคะโดยการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มนี้จะลงฟาดแข้งในช่วงเดือนกันยายนนี้แล้วนะคะโดยในส่วนของคู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเตะกันในวันที่สามสิบกันยายนนะคะเรือจะบุกไปปารีส สำหรับตำแหน่งในกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ เพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความเห็นอย่างไรบ้างคะ คิดว่าจะให้ใครไปยืนในตำแหน่งหน้าเป้า ให้ความคิดเห็นกันมาได้นะคะ โดยกองหน้าตัวความหวังของเราในตอนนี้ก็คงจะเป็นกาเบรียลเคซุสและเลียมดีแลบค่ะ ส่วนอีกรายในรายของแฟรันตอเรสนั้นบอสจะไว้วางใจให้ยืนกองหน้าหรือไม่ ก็ลองติดตามต่อไปนะคะ อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นนักเตะดาวรุ่งที่เรือเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะจากฟูมิเนนเซ่ก็คือไกกี้หรือฉายาว่านิวเนมานะคะ ซึ่งฟาบิซิโอโรมาโนก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าแมนซิตี้ได้ตัดสินใจโทรเรียกเกกี้กองหน้าดาวรุ่งมากพรสวรรค์กลับมารายงานตัวที่สโมสรก่อนกำหนดค่ะ หลังจากที่ปล่อยยืมให้กับต้นสังกัดเดิมอย่างฟูมิเนนเซ่ลีกในบราซิลใช้งานต่อและมีกำหนดดึงตัวกลับในเดือนมกราคม แต่ล่าสุดนะคะ นักเตะจะกลับมารายงานตัวกับทีมในเร็วๆนี้ค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้รับรู้ข่าวสารของทีมรัก Manchester City ค่ะ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ